โอเคครับทุกคนและในคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมนะครับจะมาใช้ตัว Hammer Pencil Man หนึ่งร้อย ตัวลง Endless นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าตัวนี้นะครับทุกคนมีการโจมตีแบบ สอง แบบนั่นเองนะ แบบแรกนะครับเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี หรือว่าโจมตีแบบทั้งหมดในวงนั่นเองนะครับทุกคนแบบที่สองนะครับเป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะหรือว่า Pencil นั่นเองนะครับทุกคนใช่จะเป็นการโจมตีเจาะเกราะแบบไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องเข้าไปดูในเกมนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้นะครับ damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ ดี พี เอส นะครับสูงสุดของมันอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เลยนั่นเองนะครับทุกคนอ่าเพื่อนๆอาจจะถามว่าตัวนี้นะครับหาจากไหนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ Pencil Event นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อนๆนะครับต้องเก็บให้ได้ถึงเลเวลสิบนั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยก็จะได้เป็น Hammer Pencil Man แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี นะครับทุกคน Pencil Case ตั้ง ยี่สิบ กล่องเลยนั่นเองนะครับทุกคนใช่แล้วก็ได้อันนี้เลยนั่นนะครับทุกคนก็คือได้ ห้าพัน Pencil แล้วก็ สองพัน coin แล้วก็คูณสอง Endless นั่นเองนะครับทุกคนมาสามขวดนั่นเองนะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอ่าก็คือ Pencil Event นะครับก็เล่นจากด่านนี้เลย Pencil World นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้นะตัวนี้มันค่อนข้างโหดเลยนั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปลง Endless กันเลยครับโอเคครับทุกคนและตอนนี้ผมเข้าเกมมาแล้วนี่เดี๋ยวผมขอวางเคลียร์ตัวก่อนนั่นเองนะครับทุกคนชุบเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวผมขอวางให้ครบก่อนเนาะแล้วค่อยกด auto skip นั่นเองนะครับทุกคน นี่หนึ่งร้อยตัวค่อนข้างที่จะนานอยู่นั่นเองนะครับทุกคน อึ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องให้มันขยับไปด้านหน้านิดนึงนะครับ นี่เราจะได้วางแบบนี้ได้นะครับทุกคนไปเราวางไปอัพไปด้วยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวงงนะครับ นี่ตอนนี้ผมวางไปหกตัวแล้วเดี๋ยวขอวางให้ครบก่อนนั่นเองนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับทุกคนผมวางตัว Hammer Pencil Man ครบหนึ่งร้อยตัวแล้วนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับทุกคนก็กดเป็น skip ไปเลยนะครับทุกคน auto skip ไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับผมใช้คูณสองนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมนะครับไม่รู้ว่าผมนะครับจะไปได้ถึง wave ที่เท่าไหร่นะเรามารอลุ้นกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ wave ที่สี่สิบสี่แล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็ยังแบบผ่านไปอย่างง่ายดายอยู่นั่นเองนะครับทุกคนอ่าเพราะว่าจำนวนมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคนแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปถึง wave ที่เท่าไหร่นั่นเองนะเรามารอดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่มาแล้วมาแล้วโห ทุกคนดูดิ <laughs> คือมันไม่ได้ออกเลยนะครับทุกคนทุกคนเห็นอ่าที่มันแบบแหลมๆปะเนี่ยเห็นปะแหลมๆที่มันชี้ไปฝั่งนี้อะครับทุกคนอันนั้นคือการโจมตีแบบเจาะเกราะนั่นเองนะครับทุกคนวง เอ โอ อี ของมันนะครับทุกคนก็คือวงเล็กๆตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็คือวงกลมประมาณตรงนี้นั่นเองนะใช่ส่วนวงกว้างนี้นะครับเป็นการโจมตีแบบ pencil นั่นเองนะครับทุกคนใช่ก็คือการโจมตีแบบเจาะเกราะนั่นเองนะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนการโจมตีมันค่อนข้างที่จะกว้างเลยนั่นเองนะครับทุกคน damage อยู่ที่ อ่า แสนห้านะครับ ระยะ หกสิบ คูณดาว หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับทุกคน ก็สรุปง่ายๆนะครับทุกคน ดี พี เอส ของมันอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่ นั่นเองนะ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับทุกคนตัวนี้ โอเคนั่นเองนะครับทุกคน ตอนนี้มาถึง wave ที่ ห้าสิบห้า แล้วนั่นเองนะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับทุกคน ผมรู้สึกว่า <laughs> ที่จริงมันต้องเร็วกว่านี้นะครับทุกคน แต่ว่าผมติดตรงวางตัวนี่แหละทุกคน กว่าจะวางครบอะนานมาก เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่าผมนะครับ เอ่อ วางแล้วอัปเกรดทุกตัวแล้วหรือยัง ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อัปเกรดทุกตัวหรือยังเอ่ย ผมคิดว่าน่าจะอัปเกรดทุกตัวแล้วนะครับทุกคน เป็นเลเวล max แล้วนั่นเองนะ เออ แต่ลืมบอกว่าตัว Hammer นี่นะครับ max แค่เลเวลสามนั่นเองนะครับทุกคน อ๋อ ถือว่า max เร็วอยู่นั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test ตัวนี้เลยเนาะว่ามันนะครับทุกคน อ่า เวลาวางนะครับ อุ๊ย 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 lag เนี่ย เนี่ยแหละทุกคน เวลาวางตัวปุ๊บมัน lag มันเป็นแบบนี้นี่แหละ อ่า เดี๋ยวเราวางเลยนะครับทุกคน ตอนวางนะครับทุกคน damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับทุกคน เลเวลแรกนะ พอเราอัพนะครับ ขั้นที่สองครับ ใช้เงินอยู่ที่ หกพัน นั่นเองนะ พอเราอัพปุ๊บนะครับ damage อยู่ที่ หกหมื่น นั่นเองนะครับ ระยะ ห้าสิบ คูณดาว หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะ ขั้นต่อไปนะครับ ก็ max แล้วนั่นเองนะครับทุกคน นี่พออัปเกรด max ใช่ไหมครับทุกคน damage นะครับ แสนห้า ระยะ หกสิบ คูณดาว หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะ ตัวนี้นะครับทุกคน เพื่อนๆคนไหนนะครับ ต้องการเอาตัวนี้มาใช้นะ ก็รีบๆเลยนะครับทุกคน ตอนนี้อีเวนต์ยังไม่หมดนั่นเองนะ อ่า รีบๆฟาร์มเลยนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะครับทุกคน ก็ยังผ่านไปอย่างสบายนะครับทุกคน ผ่านไปได้อย่างสบายนะครับทุกคน monster พวกนี้ก็มาไม่ถึงนั่นเองนะ อ่า ดูดิครับทุกคน เลือดเท่าไหร่ก็แบบจัดการได้หมดนะครับทุกคน ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมนะครับ เอาตัวอะไรมานะครับทุกคน เพื่อไปถึง wave สูงสุดนะครับทุกคน ก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ โอเคนะครับทุกคน นี่ ตอนนี้นะครับ ดำเนินการมาถึง wave ที่ แปดสิบ แล้วนั่นเองนะครับทุกคน ไปกด auto skip ยาวๆเลยนะครับทุกคน ผมจะไม่ อ่า ผมจะไม่หยุดนะครับทุกคน อ่า จะไม่หยุดกด auto skip ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน มารอลุ้นกันเลยนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเรา skip แบบรวดเร็วเลยนะครับ และตอนนี้นะครับทุกคนมาถึง wave ที่หนึ่งร้อยห้าแล้วนั่นเองนะครับทุกคนดูดิ โอ้โห ก็แบบ ดี เจ Toilet นะครับทุกคน ดูดิ <laughs> โดนหนามทิ่มตูดเลยนะ ปัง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  โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนี้นั่นเองนะครับทุกคน อุ้ย แต่รู้สึกว่าเลือดหนึ่งร้อยล้านก็มาถึงตรงนี้แล้วอะ โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว เดี๋ยวเราต้อง รอดูนะครับทุกคน ต้องรอดู มา ตอนนี้เราถึง wave ที่หนึ่งร้อยสิบแล้วทุกคน มารอลุ้นกันว่าเราจะไปได้ไกลถึง wave ที่เท่าไหร่นะครับทุกคน มารอลุ้นกัน มารอลุ้นกัน อุ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกรีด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  แย่แล้ว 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 โอ้ ดีที่เรากดตัว C ทันทุกคน ไอ้ระเบิดเวลา โอ้ โอ้ ตอนนี้ wave ร้อยยี่สิบแล้วทุกคน ตอนนี้ wave หนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว monster ออกมาเยอะมาก ถ้าเราไม่หยุด skip น่าจะไม่ไหวนะครับทุกคน แต่ว่าเราจะมากด auto skip อย่างเดียวนั่นเองนะครับทุกคน โอ้ my god ตัวนี้ไปแล้วนะครับทุกคน auto โอ้โห lag มากทุกคน ตอนนี้คือในเกมผม lag มากนั่นเอง เอื้อ ทุกคน แย่แล้ว มันเข้าไปแล้ว โอเคครับทุกคน ก็ตัว Hammer นี้นะครับทุกคน มาได้สูงสุดถึง wave ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเลยนั่นเองนะนะครับทุกคน แต่ว่าเราเคลียร์ wave ไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยแปด wave นั่นเองนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากให้ผมใช้ตัวอะไรอีกนะครับ ทุกคนสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ผมก็จะใช้ตัวตามที่ทุกคนบอกนั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย